อ่าขอเสียงดังๆเลยนะคะ เราจะพบกับ Idol Group ขวัญใจวัยรุ่นทั่วประเทศเป็น Opening Concert จาก BNK สี่สิบแปด ค่ะ
แอบมองเธอนะจ๊ะแต่เธอไม่รู้อะไรแอบสนใจนิดนิดแต่ดูเธอฉันเฉยเมยเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวใจต้องเสี่ยงกัน Yeah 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 คนน่ารักเยอะแยะแม้ที่เดินไปทั่วทั่วไปคนธรรมดาอย่างฉันนั้นเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้สิเราเองก็ฉันเริ่มไม่แน่ใจ Yeah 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 เมื่อฉันนั้นไขว่คว้ามองไปกับเสียงเพลงยังคงลังเลไม่มีเวลาเพราะไม่รู้ว่าคนนั้นในใจว่าคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ซึ่งแล้วกัน Forty-two fortune cookie มาลุ้นกันสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เดี๋ยวจะมีลองวัดกันดูเสียงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาตัวอยู่ Fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอว่าใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง อยากบอกเธอว่ารักแต่กลัวเธอนั้นเฉยเมยอยากบอกเธอให้รู้แต่ใจไม่กล้าเสียเลยเธอจะรักฉันหรือเปล่าไม่อาจเดาได้เลยสักที Yeah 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 รู้เธอว่าเขาใช้อะไรตัดสินใจต้องน่ารักใช่ไหมที่เคยพูดกันฉันขอแค่ให้เขาลองมองที่ข้างในคงจะดีเธอที่ใจให้กับฉันเพราะยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Please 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 oh baby เป็น ฉันไม่ก็เป็นกัน 恋する fortune cookie นั้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสียแต่คงต้องลุ้นต้องลองกันบ้างยาดีดาโน Fortune cookie มาลุ้นดูสิจบสุดท้ายยังดีแค่นี้หรือเปล่า Hey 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 คิดแต่เรื่องดีๆก็ลองไปดีกันไปเถอะนะน้ำตาไหลออกมาก็ธรรมดาอย่าไปซีเรียสนะสายลมของคืนนี้จะพาให้เราได้เจอกับความรักสักวันหนึ่ง Come on, come on, come on, come on, baby ให้คุกกี้ทำให้ตา恋する fortune cookie นั้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสียแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาตัวโน fortune cookie นั้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดฟ้าที่เราไม่ตรงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพวกเรา
บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ
ว้าวคนเยอะมากๆวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากอืมก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาพวกเรานะคะ ทุกคนร้อนไหมอ่ะ
ร้อนไหมคะทุกคน ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อพวกเราใช่ไหมงั้นพวกเราขอมาแนะนำตัวทีละคนก่อนเลยนะคะ
มาเริ่มที่คนนี้ดีกว่า
นี่
โอเค ถ้าหนูพูดจบให้ทุกคนพูดว่าซี่นะคะ
เออ
โอเคนะ
ได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสามเกส
ซี่
เกส
ซี่
เกสเกสเกส
ซี่ซี่ซี่
อ่าสวัสดีค่ะ เกสค่ะ
เย้
เธอเปลี่ยน catchphrase ปะ
เดี๋ยว
โอเค
เฮ้ยเฉพาะกิจมาก
ไหน
ค่ะ ถ้าหนูพูดว่า ถ้าหนูพูดอะไรให้ทุกคนพูดตามนะคะ
ได้เลย
ได้เลย เดี๋ยวหนูจะยกยื่นไมค์ไปให้ทุกคนนะคะ แล้วทุกคนให้พูดตามคำก่อนหน้านั้นนะคะหนึ่งสองสามอ่ะพี่คะใส่เสื้อใส่อะไรให้
ฮะ ไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะตื่นเต้นค่ะ
เอาไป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 
หนึ่ง หนึ่งสองสามอ่ะพี่คะใส่เสื้อใส่อะไรก็ที่ตอบเข้าไปว่าไซส์ L
สาย L
อ่ะพี่คะ alphabet สิบสอง คืออะไร ก็ให้ตอบเข้าไปว่าตัว L ตัว
L L L
L แล้วถ้าถามว่าโอใช่ใคร ก็ให้ตอบเข้าไปว่าน้อง L น้อง
L
L นู่น L นั่น L นี่ มี L นู่น L นั่น L นี่ก็มีแต่ L คนนี้ก็มีแต่ L มีแต่ L
เออ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ L B N K สี่สิบแปด ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการไม่เสียเวลานะคะ สวัสดีค่ะฮู บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ แพนเค้ก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ โยเกิร์ต บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ จิว บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ
รู้จักพวกเรากันแล้ว วันนี้พวกเราเอาเพลงที่ทุกคนที่เล่น TikTok น่าจะรู้จักกันมานะคะ ใครเต้นได้อย่าลืมเต้นกันด้วยนะคะ มา
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยค่ะ Psycho Twin Tail ค่ะ
วันใดข้างๆได้ยินอยู่ฝั่งตะวันตกที่ที่ฉันคอยรอวันไหนคอยรอที่เดียวที่จะเจอที่เธอเดินผ่านโรงเรียนรุ่นน้องมันไงเหมือนมันบังเอิญเวลาตอนช่วงกลางวันทำมากี่ครั้งแล้วไม่ได้นับเลยเธอไม่รู้เรียนก็เพียงแค่อยากจะเจอก็คอยมองหาเธอจริงๆ และนี่คือสิ่งที่ฉันคุ้นเคยมา ก็เลยหันหลังไปไม่คิดไม่ว่าจะภาวนา เธอเดินเธอเดินไม่เข้ามาชอบจริงๆเลยใช่เลยสายเขียวสวิงเตอร์มันเข้ากับเธอจริงๆจนหัวใจจะหยุดเมื่อเธอจะมันคงเป็นสองข้างอย่างนี้ทำไมพวกผู้ชายต่างเลี้ยวมองตกหลุมรักหัวใจคือเธอคนนี้เลยสายเขียวสวิงเตอร์ชอบอะชอบเธอชอบและชอบอีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุดยกนิ้วให้เลยคนนี้ จะขอได้ให้เธอเป็นแบบนี้ ทรงนี้ที่เหมาะสมตลอดกาลเธอเป็นเธอนี่แหละใช่เลยที่สุด ก็เธอคนนี้เด็กสาวคนนี้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลยได้หรือเปล่าชอบจริงๆเลยใช่เลยสายเขียว Twintail มันเข้ากับเธอจริงๆจนหัวใจจะหยุดไม่เธอจะมาผมเป็นสองข้างอย่างนี้ทำไม พวกผู้ชายต่างเลี้ยวมองโต๊ะรูปร่างหัวใจ คือเธอคนนี้เลยสายเขียว Twintail ชอบและชอบเธอชอบและชอบอีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุด ยกนิ้วให้เลยคนนี้
โอเคค่ะ จบไปแล้วอีกเพลงหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเพลงว่าอะไรคะน้องโยเกิร์ต
ไซเกียว Twintail หรือว่า Twintail สุดยอดค่ะ
นี่ บอกเลยว่าสนุกมากค่ะ
ใคร ใช่ สุดยอดเลย
สุดยอดจริง
มีใครเคยได้ยินเพลงนี้แบบตาม TikTok ไหมคะ
ๆอุ้ยเต็ม
ใคร
มีอยู่
เลย
เต้นไหม
นะมีอยู่
ทางด้านหน้าด้านหลังเลย แสดงว่าต้องเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ
ว้าว
เล่น challenge
ใครจะใครที่อยากมาออดิชั่นรุ่นเจ็ดสามารถเต้นเพลงนี้ใน TikTok ได้นะคะ เดี๋ยวจะได้เจอเจอกันเนาะโอเค
จะได้เจอพี่ฮูไปคอมเมนต์
ยังไงดี เออ ยังไงดีน้องแพนเค้ก
ใช่ ซึ่งตอนนี้นะคะ BNK โฟร์ตี้เอท ก็มีถึง สิบเก้า ซิงเกิลด้วยกันนะคะ แล้วก็ซิงเกิลล่าสุด เพลงต่อไปที่เราจะมาแสดงนะคะ ก็คือเพลงซิงเกิลล่าสุดนะคะ ชื่อเพลงว่า Colorcon Wink นะคะ ก็อยากจะบอกว่า เอ็ม วี ปล่อยแล้วนะคะ รับชมได้ที่ YouTube BNK โฟร์ตี้เอท นะคะ ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรา แล้วก็เป็นเพลงหวานๆน่ารักน่ารัก แล้ววันนี้พวกเราก็จะมาโชว์ให้ทุกคนดูกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ หาดทรายที่อาบแสง
ในไออุ่นนั้น ดาวเรืองของฉันไม่ใส่รองเท้ายังหนาวอยู่เลย และตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนร่วมชั้นไม่เคยส่งเสียงคลื่นเพลงกันจนวันสุดท้าย ในช่วงเวลาที่มีตอนนี้ เอาไง จะทำอย่างไรกันดีนะ แค่ขอให้วิ่ง ถึงเธอ ไม่ให้รู้ตัว ความรู้สึกพิเศษที่ซ่อนภายใน เราตาพูดว่ากับเธอไม่ได้สักทีก็เลยต้องทำได้เพียงแต่กระพริบตาสื่อไปผ่านตาขวา I love you แต่ส่วนลึกของดวงตาของฉันที่สีน้ำตาลเฮซนา มันคือตัวตนที่แท้จริงเลยเธอ ก็ไม่น่าอายที่มองผ่านเลนส์ทุกทีก็มองผ่านคอนแทคเลนส์แล้วกันได้แต่แอบแลผ่านทางละคร ขอร้องละขอร้องละได้โปรดรู้ตัวสักทีผ่านสายตาตาคู่นี้ที่มองลงไปดวงตาของเธอ ขอร้องละขอร้องละได้โปรดตอบรับฉันด้วยนะ ชอบคอยดูนะ ที่คุณตาก็จะกันไปรู้ไหมก็ขอวิ่ง ถึงเธอ ไม่ให้รู้ตัว ความรู้สึกพิเศษที่ซ่อนภายใน เราตาพูดว่ากับเธอไม่ได้สักทีก็เลยต้องทำได้เพียงแต่กระพริบตาสิ่งไปผ่านตาขวา I love you แต่ส่วนลึกของดวงตาของฉันที่สีน้ำตาลเฮซนา มันคือตัวตนที่แท้จริงเลยเธอ ก็ไม่น่าอายที่มองผ่านเลนส์ทุกทีก็มองผ่านคอนแทคเลนส์แล้วกันได้แต่แอบแลผ่านทางละคร ส่งวิ่งผ่านคนแท็กซี่ ในตา
ขอบคุณค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า เสนอ บาสเกตบอลสามคูณสามนักเรียนชาย แชมป์กีฬา เจ็ด HD